สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางครับไปฉายหนังครับ ฉายหนังแก้บนครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันครับ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางครับ วัดบ้านพะเนาตำบลปราสาท โอ้ เดินทางครับพี่น้องครับ
ใจหมอนั่น อ่าสีนั่งข้างเทิงหรือสีนั่งมองนี่แล้วแต่ แล้วแต่มาก
นั่งนี่ก็นั่งนี่ตัวนี้
ได้ทุกคนนั่งเอาที่ที่นั่ง
เดี๋ยวไปนั่งที่ไหน ไปนั่งกลาง
นั่งมองได้ก็ได้ตัว
นั่งบ่ได้แล้ว นั่งหนารถที่บ่ได้
แมทไป แมทใหม่ๆเองแมทกูเอามาให้แต่บางอันก็
มาหา ลืมผ้าเต็บ
ไอ้บ่ล่ะ
เอาอีกนี้มาพอ
มันจะพัดพัดตูมันดิ
เอาพันตูน้ำ
เอา
ใหญ่
โอ้โหคือติด
ยันเลย
ที่ยันตู ปลายทางวัดบ้านพะเนานะครับ
แบบนี่นี่นี่เลขที่ไปเห็นอยู่ไสแหละให้กูแลนไปเอาอยู่เนี่ย กูอยากหากูเห็น กูละหาจนว่า ได้แล้ว แม่นเอารถอย่างรถที่ให้เอาเห็นอยู่อันหนึ่งอยู่ในถุงของ
ลืมยังบ่
จัก
ลืมหาสเต็ปบอมา
อืม
อยู่ขั้นนั้นดี เป็นยังไง
ว่างไหมว่างไหมฝั่งนั้น
ว่าง
ฝั่งนี้ไม่ว่าง
ว่างทั้งปี
สมบัติ
แล้ว แล้วนอนนี่
เออ ควันขาว โอ้ยควันขาว
นี่ มันลงมาอย่างไรของมันวิท วิทจนดูไปได้
ไปได้ปะ
รถนี้ พ่อใหญ่บุญเลยหาป้ายมาสองป้ายมาติดไว้สองข้างทางเลยฝั่งนี้ก็ฝั่งบุญ
แล้วสสสรุป
เลยได้ป้าย
สรุปกับป้องนอดเขียนเลย
จักอยู่ไสดอก ขนาดมางรถออกจนแป้นเบิดบ่แห้งแล้วก็ป้องน็อตบ่ทันเห็นอยู่
ไปไกล อ๋อเลยครับบ้านพะเนาครับนี่ ถึงแล้ว
เอาหน้าไปเบิดแถว ไอ้ผมเฟื่องไว้มันเน่ามันเปื่อยเป็นปุ๋ยสิวะ หน้าเฮาบ่พันว่าสิไถเลยบ่เห็นไถ
ถ้าเวลามันน้อย
ใส่ปะ ใส่ใส่ได้ปะใส่หนีปะเนาะ
ฮอดยามนั้นแล้วมัน
ใส่หนีปะ
ดินมันแก่น
ตรงนี้ล่ะคือ
ลมมันน่ะ
กลางบ้านนี่ละ
เนาะใส่หนีเนาะ
อืมบ้านอยู่หม้องนี้ซอยนี่
เออใส่หนีละ
แม่นบ่อับ แม่นบ่อับ ข่วยโอ้ย
อะไรฮอตแล้ว
เรื่องเล่าวซอยนี้บ่
เออใส่หนีได้เจ้าเจ้ามันอยู่เนี่ยมองที่รวมนี่
เออ
<laughs> มองไปข้ามไปกระโดดจะพูดเหมือนกระโดดวัด
มึงเขาถมดินแล้ว
นี่ยังแตกอยู่บนเนี่ยมัน
ยังแตก คันนี้ละ
เอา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 ลากบ่ เอาเอาเลือกฟวงลาก
รถพ่วง
จังขึ้น
รถพ่วงแนวไหน
รถพ่วงกับรถพ่วง
รถพ่วงนี่เนาะ
รถพ่วงมอไซค์
รถพ่วงไง
สิบล้อรถพ่วงนี่เนาะเออ
บ่สิบล้อบ่ โอ้
มาหอดก็ถอดพ่วงออกก็แต่แมนมาเกียร์ขึ้น
มาหัว จอดถอด
พ่วงดงเลยยานเขา
ท่านได้เห็นยังอยู่ผมลง
ยานเขาเหี่ยงดิเขายิงเหี่ยงดิ
มันยานรถพ่วง
เออ
แต่มัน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 จมเลิกแห้ง
โอ้รถมอไซค์แบบนี้บ่เห็นโดนเลย
ผู้สาววันนี้มีแต่ทำงาน
แม่นบ่
บอกให้เดินไปใช่บ่นอนละ
นางไหนวะ มาประจำเลย
มันต้องเปิดเพลงดองๆให้มันเข้า
ตอนนี้กำลังเดินทางครับ ไปที่วัดบ้านพะเนาครับนี่
ไม่ดองๆเนาะ เปิดเพลงหนึ่งสายเลย
ดองดองดอง
เปิดเพลงหนึ่งสายเลย
เปิดให้มันดอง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 
เบามือ มันเน่งแต่สิหนาวมาดองดองอีหยัง
ดองดองเนี่ยดีเนาะพอได้เห็นดากมัน
โอ้
เป็นคนใหญ่ก็จะดี
เออนี่นี่ตอนนี้ไปยังไม่รู้นี่
บ่
เอากันเนี่ย
ว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราไปขยับ
ตอนเนี้ยเว้นดอกตั้งกันนึงเนาะ
ตีเราปิดตาเราเปิดแทงเลย เปิดแทงเปิดมาโมแมนต้นนั้นก็เศร้าเล่น
แต่ แต่ลูกเขาแต่เขาสมีเนี่ยเปิดไว้ก็หยานเนาะ แต่ลูกได้ใช้ในยานเนี่ยอยู่น้ำคืนสะท้อนแสง
โอ้เห็นกำแพงวัดแล้ว
จะไปหาลูกไซมาเขย่าเด้อ
ที่น้องคือบ่เปิดไฟ
เนาะ
เออเนี่ยบ่เห็น
ดูมึงเบิ่งฝ่า
เอาหมูเนี่ยเนาะ ปิดไฟประมาณหาโมงเช้าเอา
มันคือใหญ่ใช่ว่าบ้านพะเนา
โอ้ นี่ปลาขั้นสมิงที่หลากขึ้น
น้องใหญ่
คันนี้แหละนี่ป่า
เออ
บ่
กูจะเอาปืนมานำเดี๋ยวยิงป้ามันนี่เลยป้าหลายแห่งเลย
มาตอดพ่วงออกนี่ ขี่เขามา
น้องใหญ่บ่นั่น
นะ
น้องเป็นน้องหรือห่วย
เป็น
นี
หว่ย
เอาคันนี้นี่เป็นหลากจริงที่สุดยอดเลย
เออนี่
ตายเลย
มันเรียนสามศูนย์รถพ่วงมาได้
โอ้ อ๋อไฟเขางานครับ
เออ รับซื้อ
ฟ้าขนาดงานแก้บนซื้อๆได้นี่
โอ้รู้ว่าเขางามเลย
เอาซื้อของเนี่ย
ขนาดงานแก้บนซื้อติดไฟอลังการเฮียง
ไอ้แดงไม่ลวก
โอ้ตีรถไก่
ติดจะสุด
เออร้านเขาได้หลายเลย
นี่เด้มันตอดพ่วงไว้นี่ไปผม
เบิ่งเขาเขาหรือยังนั่น
ยิน
เอาที่นั่นว่าจะแก่
ดำอยู่เว้ย
หรือแก่
เขาละดำจ้ะ
โอ้
ก็ตั้งฐาน
โอ้เรียนขางซ้ายตัว
น่ายืนถ่ายอยู่เดินเดินนี่บ่
เอออยากจะไปเดินนี่แล้วนี่
ไม่ในวัดนี่เดินนี่บ่
ไว้ในบัตร
เดินเรียนในวัดเดี๋ยวพอจักเด้อ
ในวัดตัวเดินเดินนี่หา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 วัดบ่
ถามเลย
ตอนนี้ก็มาถึงนะครับวัดบ้านพะเนา
เขาโซฟี่อยู่นะ
พูดเดินวัดอยู่เต็มอยู่
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
ทางนี้ละทางวัด
เออ ในวัด
เขาสี่เขาวัดอยู่
อู้
โอ้
ทางขึ้น
เดินอยู่
เห็นบ่เดินนี่บ่นี่
ดีนะเดิน
โอ้หลังขางมา โอ้
โอ้ อ่าฮัก
เอาอีก
ไปเลย
วิทย์บ่
เอาเอางามเอา
คัน บอกมันคันได้ยก คันได้ยกขึ้นลงไปทางหลัง
ไปข้างหลังน้ำเด้อบอกมัน
ได้ยกบ่ฟิว ได้ยกบ่ คันยกขึ้นไปทางหลังนะมันเกาะหลัง
ขึ้นไปข้างหลังน้ำเด้อ
คันนี้มันเกาะหลังคันนั้นมันบ่เกาะ
ให้มันขึ้นก่อน
ไป บ่ได้อันนั่นขึ้นขึ้นเสื่อมเล็ก
เนาะ
กันไว้เพราะว่าคันนี้มันเกาะหลัง
โอ้มีก๋วยอยู่นี่มีก๋วยเตี๋ยวขายอยู่มีก๋วยเตี๋ยวขายอยู่
โอ้ยได้กินอยู่
มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่นี่นี่
เออ หมดจะได้กิน
กูขายแต่ก็กินสิ
เดิน
สาธุมันมาเด้
นี่ครับ
อให้ลูกหลานนี่
แก
เออให้
กูเอ้ย
แกบนครับ
ลูกหลานถึงเลขน้ำแนงหมดนะ
สองโต๊ะก็ได้
แกบนถือเลข
ก็
บ่หลายดอกครับ
มาใช้หนังให้เพิ่น
นี่เขางมกันนี่
แต่ไหนไหนสายเดินนี่หรือเปล่านี่
นี่นี่ก็รวมอะไรนี่
โอ้ยมันสิลมหนูเว้ยหาว่า
โอ้โหแล้ว
แข็งโป๊กเลยเนี่ย
รวมทรายนะมันรวม
ดินทรายเนาะลุ่มยุบ
ดินทรายนี่ลุบเลย
ไม่มีรวยกันมันบ่ไป
มันรวม ดินเปียกรวมดินทรายดิป่ะ
บ่มีหยังดอกพี่มาหารถ
นั่นนั่น
เห็นรถอยู่หลายอยู่
รถลายอยู่
ขนาดก็สิมาหลายคือเก่าหั่นล่ะ
มาหอดจอดถึงแล้วครับ ถึงที่เรียบร้อย งานแก้บน ถือกรีก สามตัว อยู่ที่วัดบ้านพะเนาครับตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ทีมงานกำลังลงของครับ ศาลนี่ครับศาล เจ้าปู่ นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ